สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะผมคันนี้เจ้า Ninja 300 ABS นะครับผมปีคศ2014 แท้นะครับ ตัวนี้เป็นโฉม SE นะครับ มีท่ออาคาเปอร์วิกนะครับผมยางหน้าหลังเต็มนะครับ สีเทาดำนะครับผม เลขไมล์คันนี้ที่ 29,000นะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนสีนะครับ ชิวแต่งครบกระจกครบนะครับผม นาทีเดียวติดนะครับ รอครับผม ไฟติดหมดนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ ไฟเครื่องอะไรไม่มีโชว์นะครับ คันนี้ราคาที่ 69,000นะครับผม เอกสารครบเล่มโอนนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมลงไว้ที่เพจออมบิ๊กไบค์เลยนะครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ